สวัสดีค่ะ ทำคลิป random นะคะ ใน topic ว่าเขายังสนใจคุณอยู่ไหมนะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนซับไพ่นะคะ เปิดดวงให้คุณว่าเขาคนเนี้ยเขายังสนใจคุณอยู่ไหม เขาคิดยังไงกับคุณอยู่ แต่อาจารย์ขอดูพลังงานคุณก่อนนะคะ พลังงานไพ่ของคุณคุณเป็นยังไงอยู่นะคะ อ่า พลังงานไพ่ขึ้นสี่ถ้วย คุณนั่งเม่อเม่ออ่า นั่งคิดถึงเม่อเม่ออยู่นะคะ แต่ก็ยังมีไพ่แห่งความแบบปล่อยวางได้อยู่กับตัวเองได้เหมือนกัน ต่อให้จะคิดถึง คิดถึงปานจะขาดใจก็ได้นะสี่ถ้วยเนี่ย แต่แล้วคุณก็มีสติในการยับยั้งตัวคุณเองที่จะไม่โทรหาเขา ไม่ไลน์หาเขานะคะ ไพ่พระสังฆราชเป็นไพ่ภาพคนนั่งแบบยิ้มหัวเราะกับตัวเองได้ แต่อีกลึกๆในใจก็ทุกข์ก็เศร้า แต่คุณก็พยายามที่จะแสดงออกแบบคนอื่นจะจับอาการคุณไม่ได้เลยแหละว่าคุณเป็นยังไง เพราะคุณจะไม่ให้ใครรู้เลยว่าคุณทุกข์ คุณเศร้า คุณเสียใจไม่มีใครทราบในลึกๆของหัวใจคุณนะคะ พลังงานไพ่แปดถ้วยอ่าบางครั้งนะคะความรู้สึกของคุณก็มีคิดอยากจะ move on อยากไปจากเขาเหมือนกันนะคะ อยากเป็นอิสระนะคะไพ่ Judgment อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ กับความรักดีๆอ่าบางครั้งก็คิดแบบนั้นนะคะเอ่อหรือบางครั้งก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเรากับเขายังมีโอกาสจะมาเจอกันและสานสัมพันธ์ไปต่อ หรือว่าเรากับเขาก็ยังไม่ขาดกันดี เหมือนคุณยังสับสนวุ่นวายใจอยู่เลยค่ะ ว่าตกลงแล้วเนี่ย ลิขิตชะตาคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่นะคะ โอเค อาจารย์จะขอดูคนคนนั้นของคุณแหละ ตอนนี้คนคนนั้นของคุณที่เข้ามาฟังคลิปนี้เขาเป็นยังไงอยู่ เขาเป็นไพ่เก้าเหรียญ อืม เขาก็ยังมีความสุขกับชีวิตของเขาอยู่บนกองเงินกองทองเหมือนกันนะคะ และเขาเองก็มีความคิดถึงคุณเหมือนกันนะไพ่เจ็ดดาบอะนะคะ อยากจะมาหาคุณ เขาแอบส่องคุณอยู่เหมือนกัน ส่องความเคลื่อนไหวคุณแบบลับๆ <laughs> เขาเรียกว่าจารกรรมข้อมูลบางอย่างคุณอยู่ก็ได้ แต่ไม่ได้เอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายนะ คือมาส่องความเคลื่อนไหวคุณ มาดูอะไรบางอย่าง อืม ข้อความของคุณอะไรหลายๆอย่างแหละ เขาดูนะคะ เขาส่องคุณอยู่ แต่เขาไม่ให้คุณรู้หรอกนะคะ เขาพยายามที่จะควบคุมตัวเขาเองเหมือนกัน ไม่ให้มีการ เอ่อ เขาเรียกว่า หักห้ามใจอ่ะไม่ให้ อืม อาจารย์ว่าพอกันเลยคุณกับเขานะ คุณก็คิดถึงแต่ก็พยายามหักห้ามใจ พยายามแสดงออกภาพลักษณ์ภายนอกว่าตัวเองมีความสุข เขาก็ไม่ต่างจากคุณหรอกค่ะเนี่ย เป็นภาพการแสดงออกภายนอกแต่ข้างในก็ว้าวุ่น ว้าวุ่นใจ อ่านะคะ แอบส่องคุณเงียบๆนะ แล้วก็ ให้ขึ้น Tower เขาก็กลัวแหละการที่ ขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งแล้วมันจบลงไปแบบมันไม่น่าจะจบไงนะคะ Tower กับห้าถ้วยเขาก็รู้สึกเสียใจนะ กับสิ่งที่ผ่านมาที่ ตัดสัมพันธ์กับคุณไปอ่ะนะคะ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากเลยอ่ะห้าถ้วยอ่ะนะคะกินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนกันแหละนะคะ นั่นคืออาการของเขาอยู่นะคะ โอเค มาดูต่อแล้วเขาจะทำยังไงอ่ะ คนคนนี้จะทำยังไงต่อนะคะ อ่าไพ่สิบดาบนะคะ เขาก็พยายามที่จะเหมือนกับ อืม เขาเรียกว่า เดินจากคุณไปให้ได้อ่ะ อืม นะ พยายามอยู่แต่แล้วมันก็ยังมีไพ่แห่งความ ความคิดถึง อ่า เป็นภาพแบบหลอนๆเขาอยู่อ่ะ นะ หลอนใจเขาอยู่ แปดไม้แต่แล้วอาจารย์มองว่าพลังงานไพ่วันนี้มันทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถ อดทนต่อความคิดถึงคุณได้นะ แปดไม้เท้าเนี่ยมันเป็นพลังงานของความ active ที่จะต้อง พิชิตความสำเร็จ ภาพเป็นออกแนวโทนสีชมพูนะ คือความรักความรู้สึกที่อดอดรนทนไม่ได้ละ จะต้องมาหาคุณละไพ่ Strength นะ อ่า จะต้องมาหาคุณ จะต้องแบบ บอกรักคุณไม่สามารถที่จะอยู่โดยไม่มีคุณนะคะไพ่แปดดาบมันทุกข์เหลือเกินมันชีวิตนี้มันเหมือนมืดแปดด้าน หาทางออกไม่เจออะไรก็ลุมเล้าไปหมดมันเหมือนกับเขา เวลานอนก็นอนฝันร้ายอ่ะ นะคะเพราะคิดถึงคุณนั่นเองนะคะ โอเคเรามาดูว่าคุณกับเขาอ่ะมีโอกาสจะปรับความเข้าใจกันไหม อืมมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กันไหมนะคะ มาดูไพ่สรุปเลย ไพ่ Devil ค่ะ ผู้ชายคนนี้เห็นไหมคะยื่นมือ ออกไปขอความรักจากคุณละ เออนะคะเขา เขาทนไม่ได้หรอกเขาบอกเลย ให้อภัยผมเถิด เรากลับมารักกันนะ อืม แต่คุณก็เหมือนก็ยังนิ่งเฉยกับเขาเหมือนกันนะราชินีเหรียญเนี่ยเขาง้อนะแต่คุณยังยังนั่งนิ่งๆแบบ เขาเรียกว่าเล่นตัวนิดนึงก่อนอะไรประมาณนั้นก็ได้ด้วยนะ อืมแต่แล้วไหวไหมกับการเล่นตัวไม่ไหวแล้วค่ะ Lover หวือหวามากเลยในที่สุดแล้วก็คนเรานะ ในที่สุดก็ต้องใจอ่อนกลับมารักกันนะ อืม แล้วยังไงอีก ไพ่ Star มีความสุขด้วยกันค่ะ ไพ่บอกอย่างนั้นเลยนะ ในที่สุดเขาก็พิชิตใจคุณอีกครั้งอ่ะ King of Wands พวกคุณจะมีความสุขด้วยกันค่ะ Lover the Star เป็นไพ่ Major ใหญ่ๆ ที่มีพลังงานมาก Devil ด้วยนะคะ พลังงานอย่างเงี้ยเต็มเลยค่ะ พลังงานไพ่ Major นะ โอเคมาดูสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณผ่านไพ่นะ สิ่งที่คนคนนี้อยากจะบอกคุณผ่านไพ่ ไพ่ฮารุนะคะ ไพ่ชุดนี้สวยมากเลย อาจารย์เพิ่งได้มานะ อ่ะ เรามาดูกันไพ่จะบอกว่ายังไง หัวใจเขา เขาอยากจะบอกยังไงกับคุณผ่านไพ่นะ เขาเครียดมากตอนเนี้ยนะคะ เขานั่งมองแบบจอโทรศัพท์อยู่ก็ได้ จอคอมอยู่ก็ได้นะว่ามีข้อความอะไรจากคุณไหมอะไรประมาณนั้นก็ได้นะคะ อืม เขาเริ่มเครียด เริ่มคิดถึงคุณมากนั่นแหละ ข้อความเขาอยากจะบอกว่าคิดถึง อ่า อยากที่จะสานสัมพันธ์ให้มันเติบโตไปด้วยกันนี่แหละ ความรักความสัมพันธ์ของผมกับคุณน่ะ มันจะต้องเติบโตได้สิ อ่า มันต้องออกดอกออกผลเหมือนลูกมะเขือเทศเนี่ย เห็นไหมคะ ดก ดกมากเลย นี่แหละ เขาอยากให้แบบเป็นแบบนั้นความรักนะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาจะสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งนะคะ ว้าว ดีมากเลยอ่ะ นะ อ่า ไพ่บอกว่า อ่า เป็นงานเต้นรำนะ อาจจะเป็นงานแฟนซีก็ได้ อ่า แต่ไม่ได้แปลว่าสวมหน้ากากเข้าหากันนะ มันเป็นงานแฟนซี อาจารย์แปลอย่างนี้ พวกคุณจะมีโอกาสไปงานสังสรรค์อะไรสักอย่างร่วมกันนะคะ ขออีกสักสามใบเลยค่ะ เรื่องราวที่จะเกิดขึ้น หัวใจเขาอยากบอกอะไรคุณ เขาบอกว่าอยากเจอคุณเป็นการส่วนตัว เห็นไหมคะ ก็ต้องได้เจอกันแหละไปเต้นรำด้วยกันนี่แหละ แล้วเขาก็อยากบอกว่าอยากที่จะอยู่ในอ้อมกอดของคุณเนี่ย เป็นความรักที่อบอุ่น อืม อยากอยู่ในอ้อมกอดของคุณ อ่า แล้วก็ไพ่บอกว่า คือไพ่วันนี้เขาจะคล้ายๆแบบ อืม เป็นหน้าไพ่ปีศาจคล้าย Devil นะ อาจารย์มองไพ่พลังงานใบเนี้ยเนี่ย คล้ายๆกันค่ะ คือคนคนนี้มีความ เขาเรียกว่ามีความต้องการมาก มีความปรารถนามากในตัวคุณนะ ตอนนี้มันเหมือนไปจุดเร่งเร้าอ่ะ ในความต้องการของเขามันมากมายจนไม่สามารถที่จะอดรนทนต่อไปได้ มัน มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไร ไฟสุมขอนเหรอ ไฟสุมทรวงอกเขาอ่ะ อ่า เขาร้อนรน เขาทุรนทุรายแล้ว ตอนเนี้ยเขาจะต้องรีบกลับมาง้อและขอคืนดีกับคุณ แล้วก็นัดคุณออกไปเจอกันข้างนอก อืม อาจจะไป ทานข้าวไปอะไรก็ได้นะจะต้องมีการเจอกันอย่างแน่นอนนะคะโอเคค่ะใครที่มีอาการแบบนี้อยู่ก็ขอให้สมหวังขอให้เขาคนนั้นทักมาหาคุณโดยเร็วค่ะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ